สวัสดีค่ะ กลับมาแล้ว กลับมาแล้วพี่น้องค่ะ หลังจากที่ห่างหายไป 1 อาทิตย์ บ่แม่นอิหยังเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แอดบ่สบาย แอดบ่สบาย แต่ก็ยังคิดฮอดพ่อๆ แม่ๆ FC ทุกสุผู้สุคนคือเก่าพี่น้องค่ะ มื้อนี้บ่ได้เด้อค่ะ มื้อนี้บ่ได้ หลังจากที่แบบอาการดีขึ้น ก็เลยต้องฟ้าวกลับมา กลับมาอัปเดตความน่าฮัก ความสดใสของอีหล่าน้อยเฮา น้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะพี่น้อง ให้สุผู้สุคนได้รับชม ได้รับฟังกันเนาะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ขอนำเสนอ มื้อนี้เพิ่นเล่นอยู่ตลาดรวยทรัพย์บางพลีเนาะพี่น้อง ตลาดรวยทรัพย์เคหะบางพลี ถ้าข้อยเว้าผิดเว้าถูกก็ต้องขอโทษขออภัยแหน่เด้อพี่น้องค่ะ ข้อยขอออกตัวก่อนว่าข้อยนี่เป็น FC อีหล่าน้อย FC ที่ชื่นชอบชื่นชม เบิ่งผู้ใดก็บ่ถูกใจ เบิ่งผู้ใดก็บ่มัก เบิ่งผู้ใดก็บ่ดี ย้อนว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะพี่น้องค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรยังไงก็คือเพชรเนาะพี่น้องค่ะ น้องหมานตั้งแต่ที่มาฮอดงาน มาฮอดงาน ลงรถมานี่ พี่น้อง ขนาดว่ายังบ่ทันได้ฮอดลงรถตู้เนาะพี่น้อง คิดเบิ่งว่ามีพ่อฮักแม่ฮัก FC เพิ่นมายืนต่อแถวกัน ย้อนว่าหยัง ย้อนว่าทุกคนที่มาน่ะ เพิ่นอยากจะมาถ่ายรูปนำอีหล่าน้อย มาถ่ายรูปนำก็บ่ว่าเด้อค่ะ เอาเงิน เอามาลัย เอาน้ำใจมาให้ พี่น้องคิดเบิ่งค่ะ น้องอุ๋งอิ๋งนี่บอกเลยว่า นาทีนี้หรือว่าปีนี้เป็นปีของน้องอีหลี บ่ว่าน้องหยิบจับอิหยังพี่น้องคะ เป็นเงินเป็นทอง เขาเอิ้นว่า เฮาสิใช้คำเว้าใดได้ดีพี่น้องคะ เพราะว่าบ่ว่าน้องจะติงคิงไปไสก็มีแต่คนอยากเข้ามาหา มีแต่คนอยากเข้ามาใกล้ อย่างเช่นมื้อนี้คือกันนี่พี่น้อง ตอนนี้น้องเพิ่งขึ้นเวที และก่อนที่น้องจะขึ้นเวที แม่สมศรีได้เข้าไปเบิ่งในบ้านหนึ่ง ในบ้านของคุณพี่อั่งเปา ลำเพลินออฟฟิเชียล พี่น้องคะ แล้วอยากมาบอกเลย เพิ่นขึ้นหัวข้อว่า ป๊าด พ่อกานต์ชัย พ่อกานต์ชัยหามาลัยให้อุ๋งอิ๋งเกือบแสน พี่น้องคะ หามาลัยในช่วงที่เพิ่นไลฟ์สด ให้น้องอุ๋งอิ๋งเกือบแสน พี่น้องคะ เจ้าฟังบ่ผิดดอก ความสามารถของพ่อกานต์ชัยบอกเลยว่าสุดยอดพี่น้อง เพื่อนๆ พี่ๆ เคยเข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆ เข้าไปเบิ่งคลิปเก่าๆ เพื่อนๆ พี่ๆ จะได้จำได้เลย ช่วงที่ว่าบ่มีคนเบิ่ง บ่ค่อยมีคนเบิ่ง เบิ่งคลิปให้เพิ่น แล้วเพิ่นถ่ายคลิปอีหล่าน้อยเนาะ เพิ่นก็ไปอ้อนอีหล่าน้อย บอกว่าให้น้องอุ๋งอิ๋งน่ะบอกแหน่ว่า น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็เว้าหยอกพ่อกานต์ชัย คลิปนี้พี่น้องเป็นคลิปนี้อยู่ในตำนานเลย ที่เข้าไปเบิ่งยามใดก็อยากหัวยามนั้น เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งบอกว่า พ่อๆ แม่ๆ เบิ่งคลิปให้พ่อกานต์ชัยแหน่เด้อ ถ้าบ่เบิ่ง เดี๋ยวพ่อกานต์ชัยเพิ่นสิปิด เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นสิปิดช่อง พ่อกานต์ชัยก็เทิงเว้าเทิงอยากหัวว่า โอ๊ย อีหล่าคือเว้าจั่งซี้ พ่อจนขาลอยเลย เว้าจั่งซี้บ่ได้เด้อ คือแบบว่าน้องอุ๋งอิ๋งน่ะ น้องมีความตลกสดใส คือน้องแบบ น้องคิดมุกเร็วแฮงพี่น้องคะ โดยที่น้องเว้าแบบหน้าซื่อๆ แต่ความซื่อๆ ความสดใสของน้องนั่นล่ะ ที่เฮ็ดให้เฮาเห็นแล้วเฮาแบบว่า ป๊าด นี่ล่ะ นี่ล่ะ คนนี้คนเดียวล่ะพี่น้องคะ และมื้อนี้จะบ่ขออวยบ่ได้ บ่ขออวยบ่ได้คืออิหยัง ชุดที่น้องใส่พี่น้องคะ สีเหลืองอร่ามพี่น้อง สีเหลืองอร่าม มีโบอยู่ทางหลัง โบนี่บักอย่างใหญ่เลย ก่อนที่น้องจะขึ้นเวที น้องก็ไปยืนอยู่เทิงลิฟต์ น้องฉีดน้ำหอม น้องฉีดสเปรย์พร้อมเด้อค่ะ สเปรย์ เขาเอิ้นว่าสเปรย์กลิ่นดับปาก เพื่อเพิ่มความมั่นใจ เพื่อเพิ่มความหอมเวลาคุยกับ FC ที่อยู่หน้าเวทีเนาะพี่น้องคะ หรือว่าน้องไปนั่งรับมาลัยก็จะมี FC เอามาลัยมาให้ มาขอถ่ายรูปโน่นนี่นั่น น้องนี่ล่ะเพิ่มความมั่นใจ พกความมั่นใจ เพิ่มความมั่นใจให้ตัวเอง จะไม่ให้รักได้ยังไง นาทีนี้บอกเลยว่าน้องมีงานมาตั้งแต่เดือนที่แล้ว ตั้งแต่เดือนมกรา จนว่านี่เข้าเดือนกุมภาแล้ว จนว่าสิยิ่งไปฮอดสิ้นเดือนกุมภานี่ น้องก็ยังจะมีงาน คือแบบว่าคิวของน้องอุ๋งอิ๋งกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่บอกเลยว่าคิวแน่นตลอดทั้งวันพี่น้องคะ แม่สมศรีขออนุญาตเด้อค่ะ เพราะว่าเสียงแม่สมศรีนี่ ขนาดว่าบ่ค่อยจะ 100% แต่ความจริงใจ ความที่เราชื่นชอบในศิลปินคนนี้พี่น้อง จั่งใดเฮาก็ต้องมาคือเก่าแม่นบ่ ถึงว่าบ่สบายพี่น้อง แต่ก็ยังติดตามในช่องพ่อเอก ติดตามในช่องพ่อกานต์ชัย ในช่องเสี่ยนนท์ที่ นี่ล่ะเพื่อนๆ คะ สามช่องทางนี้เฮาจะหาเบิ่งในคลิปน้องอุ๋งอิ๋งได้ เพราะว่าเพิ่นอัปเดตคลิปน้องอุ๋งอิ๋งให้เฮาเบิ่งทุกมื้อทุกมื้อ และในบ้านของครูหมอนอิงด้วย และก็ของคุณพี่แองจี้และพ่ออาชิตะอีกหนึ่งช่อง ที่เพิ่นติดตามห้อยส่ง บ่ว่าเพิ่นไปไส เพิ่นก็ไปนำกันเนาะพี่น้องคะ จั่งซั้นแล้วแม่สมศรีขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรี ที่เข้ามาชื่นชม ชื่นชอบ เพราะเฮาเว้าในภาษาเดียวกัน ภาษาน้องอุ๋งอิ๋ง เรารักและชื่นชอบในศิลปิน ผู้น้อยๆ หน้าแบะๆ ผู้นี้ก็ยังคอยติดตาม ยังคอยชื่นชมผลงาน ของน้องตลอดไปเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าแม่ Soms เว้าคำจาใดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย แต่ใจที่ฮักในน้องอุ๋งอิ๋งบอกเลยว่าเกินร้อย สู้ๆ เด้ออีหล่าน้อย มื้ออื่นอยู่ปลวกแดงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ